สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยนะคะวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่สิบห้าก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่สิบห้านะคะจะให้เด่นเฉพาะกิจนะคะศูนย์และเก้า เด่นพิเศษหกและห้าเด่นปกติสี่และสามเด่น วี ไอ พี เก้าและแปดเด่นรวมเจ็ดและสามนะคะวันนี้ ก็ไม่ค่อยเข้านะคะพี่น้องคะ รอบชะรอบเด่นเฉพาะกิจนะคะบนมาสามหนึ่งห้าล่าง ศูนย์เก้านะคะวันนี้ศูนย์เก้ามาเต็มๆนะคะเฉพาะกิจ มาหน่อยเดียวด้วยนะคะพี่น้องคะ แต่ว่าก็มีนอยวีมาเก้านะคะส่วนเด่นรวมนั้นมาสามแต่มาหลักร้อยนะคะเจ็ดไม่มานะคะ เด่นพิเศษใจให้หกและห้าบนมาศูนย์เก้าเก้าล่างเก้าสามเข้าสามของเด่นรวมเด่นแยกไม่มานะคะเด่นปกติใจให้สี่และสามบนมาศูนย์ศูนย์หกล่างหกสองนะคะน้อง เข้าคู่หกสองสองหกด้านบนนะคะ เด่น วี ไอ พี ใจให้เก้าและแปดบนมาสี่ห้าเก้าล่างศูนย์สองเข้าคู่ห้าเก้าเก้าห้านะคะสถิติก็มีเข้ามีหลุดกันทุกวันเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยค่ะพี่น้องขอโทษหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หมาเฮาเนาะค่ะเนาะเป็นลายค่ะพี่น้อง จักเฮาอย่างค่ะเพิ่นเปิดประตูกับเฮาค่ะอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาต่อวันที่สิบหกนะคะใจก็ผลการออกรางวัลวันที่สิบห้ามาคำนวณนะคะปกติพิเศษ วี ไอ พี สี่ตัวบนนะคะปกติหนึ่งศูนย์ศูนย์หกพิเศษแปดศูนย์เก้าเก้า วี ไอ พี เจ็ดสี่ห้าเก้านะคะคู่ด้านบนคือการหาความน่าจะเป็นนะคะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านไม่ต้องตามก็ได้นะคะคู่ด้านบนไม่ต้องตามทุกคู่ก็ได้ให้ดูตัวเด่นก่อนนะคะสำหรับ เอฟ ซี เก่าอาจจะจะรู้จะเข้าใจนะคะแต่ว่า เอฟ ซี ใหม่ก็อาจจะงงนะคะให้ดูหลายๆวันก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ หนึ่งบวกหกบวกแปดบวกเก้าบวกเก้าบวกเจ็ดบวกสี่บวกห้าบวกเก้าได้ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดลบหนึ่งเหลือห้าสิบเจ็ดบวกหนึ่งได้ห้าสิบเก้า ใจจะจับหาความน่าจะเป็นสองตัวก่อนนะคะพี่น้องค่อยมาดูข้อตัวเด่นนะคะเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดหนึ่งถึงแปดเก้านะคะแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม แปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าหนึ่งถึงเก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้านะคะเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้าเจ็ดมากเจ็ดหนึ่งพี่น้อง เจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดหกนะคะเจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดด้านล่างนะคะ ไปกับทุกคู่ด้วยนะคะพี่น้องแปดหนึ่งถึงแปดเก้านะคะเจ็ดมาแปดสองแปดหนึ่งแปดสอง แปดสี่นะคะแปดห้าห้าแปดด้านหน้าค่ะ แปดเจ็ดเจ็ดแปดด้านบนนะคะ แปดเก้าค่ะ เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะเจ็ดมาเก้าหนึ่งพี่น้อง เก้าสาม เก้าห้าเก้าหก เก้าแปดแปดเก้าด้านบนนะคะไปกลับด้วยทุกคู่นะคะพี่น้องมาดูตัวเด่นก่อนค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะพี่น้องค่ะคู่ด้านบน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะมันจะ จอเองจริงเนาะพี่น้องเนาะ ลืมเขียนนะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะพี่น้องค่ะอยู่ที่แปดและเจ็ดค่ะ เด่นพิเศษนะคะเจ็ดและหก เด่นปกตินะคะห้าและสี่ เด่น วี พี เจ็ดและหกนะคะพี่น้องคะจะมาหรือเปล่านะคะเจ็ดและหก นะคะวันนี้เหมือนจะมาเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องเบิ้ลอะไรใจก็ไม่ทราบเนาะค่ะเนาะ ไฟก็เหมือนจะตกบ่อยนะคะไม่รู้เป็นอะไรนะคะพี่น้องคะ เด่นรวมทุกรอบนะคะพี่น้องคะอยู่ที่ ห้าและสามนะคะหลายตาบอกพี่น้องสักครู่นะคะ ค่ะก่อนหน้านี้หลายๆคลิปที่มามาก็ใช้ไฟฉายไปก่อนนะคะเพราะว่าโคมไฟมีปัญหานะคะพี่น้องคะเป็นกระพริบกระพริบนะคะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนถ้าไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะดูตามตัวเด่นได้เลยนะคะดูเด่นแยกใส่เด่นรวมนะคะเช่นนะคะ แปดห้าห้าแปด แปดสามสามแปดนะคะเจ็ดก็เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดนะคะประมาณนี้นะคะหรือจะจับในนี้ก็ได้ เจ็ดเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสี่ก็แล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องแล้วตามมักด้วยค่ะพี่น้องค่ะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติก็มีเข้ามีหลุดกันทุกวันเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ